ปลดฟ้าผ่าพิงชุติยา มิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสี่ เปลี่ยนตัวนางงามโค้งสุดท้าย ตั้งรองอันดับหนึ่งปฏิบัติหน้าที่แทน เรียกว่าเหลือเวลาอีกประมาณ สิบ กว่าวัน ก็จะถึงวันประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ เวทีใหญ่ระดับประเทศแล้ว แต่หนึ่งจังหวัดที่เป็นที่สนใจ สายสะพายแข็งอย่างมิสแกรนด์ลำพูน ก็ได้ออกมาประกาศเปลี่ยนตัวนางงามกระทันหัน พร้อมแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งใหม่ ให้ปรางปรัง รัตรวีธรรมใจกุล รองอันดับหนึ่งปฏิบัติหน้าที่มิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสี่ แทน โดยกลางดึกเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เฟซบุ๊กมิสแกรนด์ลำพูน โดยประกรณ์ถาวดี ผอ.กองประกวดมิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสี่ ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการระบุว่ากองประกวดมิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสี่ ขอประกาศเปลี่ยนตัวแทนมิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสี่ จากนางสาวชุติยาเจรกุล เป็นนางสาวรัตรพีธรรมใจกุล รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ลำพูนลำปาง สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสี่ เพื่อปฏิบัติหน้าที่และเข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ โดยให้มีผลทันทีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ภายหลังจากประกาศดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป เพจนางงามหลายสำนักก็ได้โพสต์ภาพของปรางปรางขณะร่วมเฟรมกับเชอเอม ชยาธนุสสอนทัศน์ ผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ลำพูนลำปาง สองพันยี่สิบสี่ และปราด้าทันสิตา ดีลกอนันต์สกุล มิสแกรนด์ลำปาง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเธอนั้นได้เดินทางมาถึงสถานที่เก็บตัวผู้เข้ากองประกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมแรกของปรางปรางกับกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ คือการเข้าสัมภาษณ์ในห้องดำ โดยมีกำลังใจจากแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุนอย่างล้นหลาม สำหรับการเปลี่ยนตัวแทนกระทันหันในครั้งนี้ เกิดขึ้นภายหลังจากเชอเอม ชยาธนุชได้ไลฟ์สดชี้แจงประเด็นดราม่า พีดีมิสแกรนด์ลำพูนลำปาง ลำเอียง รักลูกไม่เท่ากัน พร้อมเปิดใจทำนองว่าเลือกคนผิด โดยแฟนนางงามก็ได้เคารพการตัดสินใจ พร้อมส่งแรงเชียร์ให้ตัวแทนคนใหม่ในการคว้ามงกุฎบนเวทีแม่ต่อไป อย่างไรก็ตาม กำหนดการมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ เหล่านางงามจะทำกิจกรรมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ก่อนจะขึ้นประกวดรอบ preliminary ในวันที่ สาม เมษายน และรอบตัดสินจะถูกจัดขึ้นในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นพริ้งชุติยาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ขอบคุณที่ผ่านมาด้วยกันทุกเรื่องนะคะ พี่หนูรักพี่มากๆ ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกันเลย หนูไม่ทิ้งพี่และจะอยู่ข้างๆเสมอไม่ต้องห่วง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างและคำแนะนำต่างๆนะคะ หนูยังรักและเคารพบอสเสมอ มันอาจจะไม่ใช่เวลาของหนู แต่หนูจะเก็บความทรงจำดีๆนี้ไว้ ขอบคุณกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่ดูแลและเอ็นดูหนูมากๆ หนูรักพี่ๆทุกคนจากใจจริงๆและสุดท้ายนี้ขอบคุณด้อมมากๆที่อยู่ข้างกันมาตลอด สำหรับพิงค์ชุติยาเจรกุลเกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพั พันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คณะนิเทศศาสตร์ ซึ่งก่อนจะขึ้นแท่นเป็นนักแสดงนิวเจนของทางช่อง แปด ยังเคยมีรางวัลที่ได้รับอีกมากมาย ที่เจ้าตัวได้ฝากฝีไม้ลายมือเอาไว้ โดยสาวพริ้งมีดีกรีเป็นถึงเจ้าของมงกุฎมิสแกรนด์อุบลราชธานีในปี สองพันยี่สิบ และเป็นท็อป สิบ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปี สองพันยี่สิบ และยังได้เข้าท็อป สาม มิสแกรนด์ลิสติ้งสตาร์ในปี สองพันยี่สิบ และล่าสุดก็ขอวางมงลงเป็นนักแสดงแบบเต็มตัว หลังจากจับปากกาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่อง แปด ในโครงการเด็กช่อง แปด นิวเจน และมีผลงานละครเรื่องแรก ในละครเพลงรักรอยแค้น กับบทบาทดราม่าสุดท้าทาย อย่างเพียงเพนบทบาทแรกในเส้นทางของวงการละคร อีกทั้งยังได้เข้าฉากประกบกับนักแสดงรุ่นพี่มากฝีมือ ทำให้ผลงานเข้าตา ได้แสดงเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องแรก ในเรื่องมดดำสั่งตาย บทบาทสุดท้าทาย ที่ทำให้เธอนั้นได้พิสูจน์ความสามารถอย่างเต็มที่ นอกจากนี้สาวสวยคนนี้ยังมีดีกรีเป็นถึงนักครีเอเตอร์ตัวแม่ และชื่นชอบในการออกแบบกราฟิกดีไซน์อีกด้วย